เดี๋ยวเรามาดูปัญหาเวลาบูตคอมพิวเตอร์แล้วมันขึ้น OneKey นะครับสำหรับคนที่ Ghost นะโดยใช้ OneKey นะครับนะมันจะขึ้น OneKey สั่ง OneKey มานะ OneKey Error แบบนี้นะครับนะดังนั้นลองบูต Windows แล้วก็เข้าไปลบ OneKey ที่ Windows ก่อนเข้ามาที่ Windows แล้วครับ ไปดูวิธีการลบ OneKey กัน ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ คลิกขวา Property มาที่ Advanced แล้วก็มาที่ Startup Setting ตัวนี้นะก็จะเห็น OneKey ขึ้นเห็นไหมฮะเปลี่ยนซะเลยเป็น Windows เจ็ด โอเคนะแล้วก็ลอง Restart ใหม่ดูครับลักษณะแบบนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับสำหรับคนที่ Ghost OneKey ที่ไม่ support หรือ OneKey มีปัญหาโอเค รอ start ที่ Windows Windows เจ็ด นะโอเคนะได้แล้วนะครับ